Comes and goes. My weakness comes and goes.
สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะผมวันนี้ผมจะมารีวิวนั่นเองนะผมโหมดราชาแห่งมิตินั่นเองนะผมก็เล่นเกมแล้วทั้งหมด A แล้วก็ B ซึ่งก็เป็นด่านนี้ผมก็คือ รวมตัว SR บวกเลยนะผมแล้วก็มาไม่ต้อง พูดมาทำพีครับไปใส่กับกินนั่นเลยนะ มาเลย combo ที่ผมเล่นก็จะเล่นเป็น combo สายประสานก็คือสายไล่โจมตีนะผมซึ่งโหมดนี้มันก็เล่นกับขอพิจัยเนาะ โอเครับอย่ารอช้าครับไปกันเลยครับ เริ่มเกมมาด้วยการขู่ขวัญและรับ buff ต่างๆไปครับผมอย่างวันนี้หย่อนระเบิดนิวเคลียร์ลงมาครับผมแล้วก็ลามด้วยอุกกาบาตแล้วก็กิกกี้เข้าไปพีชีพตู้มเข้าไปครับผมจุกๆไปทีมเขาครับผมนี่ขนาดไม่ทำอะไรนะโซนิกบอกแค่นั้นยังไม่พอครับเดี๋ยวกูโชว์ครับผมตุ๊บเต็งคุบหัวตัวอะไรเอ่ย เต็งหัวจินเอาไปครับผมตุ้มยุงไล่ตอมหมาไล่ต่อย กิวินเตะกันคอบีกเป็นไงครับผมคอมภาษาประสานครับผมกิวินบอกแค่นี้ยังไม่พอน้องมาต้องตัวนี้ครับของจริงครับผม พูดจบก็เข้าไปเตะกันเขาต่อครับผมตึ้งเข้าไปครับผม42,000ครับผมยุงไล่ตอมอีกปุ๊บ ชิบะไล่ต่อยครับผมกิวินไล่เตะกันคอต่อครับผมหมาบอกว่าตบธรรมดาก็ได้วะกูงอนอะไรเหี้ยหมาบอก <laughs> กิวินไล่เตะกันคอต่อบีครับผม ยุงเข้าไปปาดอัศวินขับเคลื่อนตึ้งเข้าไปตายหรือเปล่าไม่ตายครับผมโอ้ตายเฉยครับผมนึกว่าจะไม่ตายนะหมาครับว่าผมจังหวะนี้จะมาเด็กไปอันติครับผม โคตรเบาครับผม12,000เข้าไปด่านต่อไป สู้กันแบบ 2v2 นี้ผมจะเล่น combo นี่เลยนะผมก็คือ combo ไล่เตะ combo รังแกบอทนี่นะผม มา โซนิกบอกขออยากได้ข่าวว่าเออใช่ป่ะไอ้น้องมีอัตราลดคิใช่ป่ะงั้นพี่ขอลองนะผมโซนิกบอกงั้นก็เจอฝั่งสิงอพี่ไหนก็แล้วกันตุ้มเข้าไป52,000ครับผม กิวินบอกแค่นั้นยังไม่พอไอ้น้องมันต้องแบบนี้ครับ ดูเตะวายุสาตันเข้าไปสตัน2เลยครับผมจุกไปครับเตะก้านคอต่อครับผม เตะก้านคอต่ออีกครับผมเป็นไงครับผมคอมโบสายประสานทรมานทัศมากิครับผม โซนิกบอกไม่รู้ไฟขออันนี้ก็ได้กันครับผมไปวินเตะก้านคอต่ออีกครับผมนี่ของจริงครับไม่มีลูกไฟชนะเตะได้ครับผมนี่เป็นไงเตะก้านคอไป20,000ครับผม เตะก้านคอต่ออีก เตะก้านคอต่อไปจนตายครับผมซึ่งครับเคลื่อนเตะก้านคอจนตายนะผมก็กิวินนี่พี่ไปนี่นะ ก็ไปด่านต่อไปกันเลยครับ ในระหว่างด่านก็จะมีให้เราซื้อ ช้อปปิ้ง item นะผมซึ่งเราสามารถซื้อได้สูงสุดทั้งหมด3ชิ้นเลยนะซึ่งผมก็จะขอ ซื้อชิ้นเดียวนั่นเองผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะ และนี่ก็จะเป็นการเลือกการ์ด buff นี่นะผมเพื่อมาทำให้ทีมเราเก่งขึ้นเนาะ มีประมาณนี้เลยนะผมก็ตอนนี้ผมจะขอเลือกเป็นเดี๋ยวขออ่านแป๊บนึงนะ โอเคงั้นผมขอตรงกลางดีกว่านะดูถ้าจะมีประโยชน์กว่าก็แล้วกัน แต่ผมจะไม่ใช้เพราะผมก็มี <coughs> ของใช้แล้วนี้นะผมโอเค เรามาเลือกตัวละครกันต่อแล้วตัวละครเราก็จะสามารถเลือกตัวซ้ำได้นี่ผมมันจะทำให้เรามาบวกตัวละครหรือบวก ค่าผม artifact ให้กับตัวละครเราต่างๆนั่นเองนะผมก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ โอ้มีโซนิกด้วยผมโอเคด่านหน้าเราก็ได้โซนิกแล้วล่ะ ไปโอ้โหเจอกับเจ้าด้วงครับผม งานยากเลยทีนี้ครับผม อย่าไปกลัวครับมันก็แค่ด้วงครับ จริงๆเราสามารถข้ามได้นะแต่ผมไม่ข้ามผมอยากวัดกับด้วงนั่นเองนะผม โอเคครับเริ่มด้วยก็เปิด combo ก่อนนะผมเปิดไพ่ไม้ตัดไปก่อนครับผมนี่เป็นไงจุกๆไปเนาะ จังหวะนี้โซนิกเราผมไปฝังสีเงาไหมหัวนั่นนี่ผมคุบหัวปีดคิงไปได้ผมปึ้งเข้าไปครับผม12,000ไอ้120,000ครับผม เจวินเตะกันเข้าไปโดนซ้อนกลับมาครับ ยุงพลังงานไม่พอครับผมเข้าไปไล่ต่อมานี่ครับผมปึ้งเข้าไป30,000นะครับผมสะท้อนกลับมาเท่าไหร่ กิวินเตะไปโอ้โหแม่งกิวินเหลือครึ่งหลอดครับผม เราต่ออีกปุ๊บ กิวินเตะไปโอ้โหสะท้อนมา60,000กับแสนนะครับผม โดนปืนคิดยิงตายเลยครับผมสำหรับเกวินของเรานะโซนิกบอกแก้แค้นรุ่นพี่ผมตึ้งเข้าไปครับผม120,000ครับผม ยุงบอกว่าไล่ตอมต่อผมตึ้งด้วงตายไปเลยผมครับผมดีนะ ดีนะที่มันโดนสตันไม่งั้นเราน่าจะโดนสวนตายนะผมโอเค มาด่านต่อไปกันเลยครับก็ใกล้จะถึงด่านบอสแล้วนะ โอ้ ขอเล่นนี่เลยผมคอมโบสายประสานนี่ผมมาเริ่มกันเลย โอเคมาครับผม นี่ครับผมชาประชันหน้ากันนะผมคู่กันไปก่อนเนาะ เอาระเบิดหย่อนลงไปครับผมกระบะตามต่อไปอีก กี่เข้าไประเบิดพีชีพสายกี่ตัวสตัน2ตัวถือว่าเยี่ยมครับผมจังหวะนี้สุนิเข้าไปเต้นคุบหัวด้วยฝั่งสีเงาครับผมใส่วัคซีแมนตึ้งเข้าไปครับผมไปสู่สุคติเลยนะ มาแล้วก็ไปต่อยปุ๊บ กิวินเตะกันคอต่อครับผม เกียวินบอกที่ยังไม่พอมันต้องตัวนี้ผมลูกเตะไว้ยุสลาตันเข้าไปผม58,000ยุงไล่ตอมต่อปุ๊บ ชิบะไล่ต่อยเกียวินไล่เตะครับผมเป็นไงคอมโบสายประสานครับผม หมาเข้าไปคุบธรรมดาพอครับผม ยุงไล่ตอมต่ออีกปุ๊บ หมาเข้าไปต่อยอีกปุ๊บครับผมยุงแล้วกีวินยังไล่เตะต่ออยู่ครับผม ยุงบอกว่าขอปิดฉากเลยแล้วกันนะผมตึ้งเข้าไป66,000ไอ้69,000ครับผม ชอบดูตัวเลขผิดนะเราเนี่ย โอเคมาถึงลาสบอลตัวสำคัญนะผมก็คือเจ้าบัวรถท่านนี้นะผม ก็ขอรับโซนิกมันขึ้นมาเป็นบวก3ก่อนเนาะโอ้มีปูบอมหน่อยโอเคจบแล้วนี้น่าจะได้ปูบอมแล้ว มาคอมโบปิดท้ายครับผมปิดท้ายสำหรับวันนี้นะ ก็เริ่มเกมมาแล้วก็ขู่ขวัญทีมตรงข้ามก่อนนะผมรับลูกไฟรับบัฟรับอะไรไปก่อนเนาะ แล้วก็หย่อนระเบิดลงไปใส่ครับผมลูกโอบาต่อครับผม ตามเมื่อกี้เข้าไประเบิดพีชีพตุ้มเข้าไปครับผมเป็นไงจุกๆไปครับผม โซนิกบอกขอลอง damage หน่อยละกันนะได้ข่าวว่าอึดครับผม ในโหมดนี้ดาวค่อนข้างที่จะบานนะผมไม่เป็นไรโดน combo สารเราไปครับผม จูนบอกแค่ยังไม่พอครับมันต้อง stun เพิ่มอีกครับผมตึ้งเข้าไปครับผมเป็นไงจุกๆไปไหมโอ้โหไป stun ตัวซ้ำด้วย นี่ผมมาเข้าไปต่อยให้ผมกิวินเตะกันเขาต่อครับผมมาฉบับว่าขอโชว์บ้างนะตานี้ ตึ้งเข้าไป42,000ครับผม ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะได้แต่ความแรง ไม่เป็นไรครับเรายังมีความโบราณจบตีครับผมโอ้โหยังไม่ตายอีกโอ้โหตายยากนะมึงเนี่ย ยงบอกเขาไปปาดไปปุ๊บ จุกๆแล้วครับผมเตรียมตัวรับแรงระเบิดให้ผม จากบ้านเด็กรถไปสู่สุคติเลยนะผมระเบิดไปชุดเดียว ผู้บอมบอกขอโชว์บ้างนะอยากโชว์บ้างนะหลาน โอเคว่าเราตายไปแล้วครับผม กดบัตเข้ามากัดเบาๆด้วยความห่วงใยครับผม โซนิกบอกที่ยังไม่พอน้องมาต้องคนนี้ครับผมของจริงครับผมปึ้งเข้าไปครับผม หมาไล่ต่อยเกวินไล่เตะครับผม เกวินบอกที่นี่ไม่พอครับมันต้องโชว์นี่อีกครับผมตึ้งเข้าไปครับผม แต่ก็ปิดฉากได้อย่างสวยงาม ก็เลือกรางวัลได้นะผมหลังจากเราเล่นจบนะ ก็หลังจากที่เราเล่นจบเราก็จะเคลียร์ด่านเสร็จแล้วนี่ผมแล้วเราก็ต้องไปรอนะผมอีก10 วันนะผมเพื่อจะ reset ด่านใหม่นะแล้วขอรับขอรางวัลเป็นเพื่อจะไปเตรียมสู้กับเกโรเกโรนี่ครับผม ก็โอเคครับสำหรับคนที่ชอบคลิปที่ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอคลิปหน้านะ